จุดสูงสุดอยู่แค่ปากซอย ทองไทยยังพิรี้พิไรตะตอนยอนอีกครับ ขณะที่ตลาดแรงงานของสหรัฐอ่อนแออย่างหนักเลยครับ เช้าวันนี้ สิบ กันยายน หกแปด ราคาทองคำของไทยปรับลดลง ห้าสิบ บาท รูปพรรณขายออกบาทละ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ทองคำแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ปรากฏว่าค่ำคืนที่ผ่านมาครับ สำนักงานสถิติแรงงานของสหรัฐ เขามีการปรับตัวเลขย้อนหลังนะครับ เป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร ตั้งแต่เดือนเมษายนปี หกเจ็ด จนถึงมีนาคมปี หกแปด ปรากฏว่าตัวเลขของจริงนั้นออกมาน้อยกว่าที่เคยประกาศเอาไว้มากถึง เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่ง นั่นแสดงว่าตลาดแรงงานของสหรัฐอ่อนแอมาพักใหญ่ๆแล้วครับ ซึ่งก็ยิ่งเพิ่มโอกาสที่เฟดจะต้องลดดอกเบี้ยชัวร์ๆเลยนะครับ แต่ปัญหาคือตอนนี้สุขภาพเศรษฐกิจของสหรัฐเป็นอย่างไร ประกอบกับค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ทางอิสราเอลได้โจมตีใส่กรุงโดฮาเมืองหลวงของประเทศกาตาร์ด้วย ให้เหตุผลเอาไว้ว่ามีผู้นำของกลุ่มฮามาสมากบดานอยู่ที่โดฮานะครับ ซึ่งทางประเทศกาตาร์ก็ออกแถลงการประณามอิสราเอลทันที และบอกเลยว่าจะไม่ยอมทนกับพฤติกรรมของอิสราเอลนะครับทั้งความตึงเครียดในตะวันออกกลาง รวมไปถึงตัวเลขแรงงานของสหรัฐที่ย่ำแย่ ส่งผลให้ทองคำตลาดโลก Gold Spot ค่ำคืนที่ผ่านมาทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ครับ ขึ้นไปแตะอยู่ที่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญนะครับ แต่อีกด้านหนึ่งปรากฏว่าเงินดอลลาร์สหรัฐเริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมา แข็งค่าขึ้นมายืนอยู่เหนือ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า แล้วครับ ขณะเดียวกันอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐ โดยเฉพาะพันธบัตรระยะยาว สิบ ปีเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมาด้วย นักวิเคราะห์ก็บอกว่าอาจจะทำให้มีนักลงทุนบางส่วนที่มองว่าถือพันธบัตรอาจจะคุ้มกว่าการถือทองนะครับ ราคาทองคำตลาดโลกก็เลยย่อตัวลงมา เพราะด้านหนึ่งเนี่ยบรรดาวานิชธนกิจยักษ์ใหญ่ เขาได้มีการประมาณการราคาทองคำปีนี้เอาไว้ และณขณะนี้ตัวเลขของ Gold Spot มันก็มาแตะตามเป้าหมายที่บรรดาวานิชธนกิจยักษ์ใหญ่เขาคาดการเอาไว้ มันก็เลยกลายเป็นแนวต้านไปในตัวครับ อยู่ในช่วงนี้เนี่ยแหละครับ สามพันหกร้อย ถึง สามพันเจ็ดร้อย เหรียญได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นกรอบต่อไปเนี่ยนักวิเคราะห์ให้แนวรับเอาไว้ สามพันหกร้อย ถ้วน แนวสำคัญก็คือ สามพันห้าร้อย กับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนแนวต้านตอนนี้ก็เลยกลายเป็น สามพันหกร้อยห้าสิบ กับ All Time High ของเดิม สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญครับ ราคาทองคำของไทยบ้างนะครับ ได้อานิสงส์นิดนึงจากเงินบาทที่อ่อนค่าเล็กน้อยมาอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบ กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ แม้จะอ่อนลงมานิดนึง แต่แนวโน้มก็ยังคงแข็งค่าขึ้นอย่างหนัก แล้วก็แข็งค่าสุดในรอบ สี่ ปีอยู่ครับ แล้วสถิติเดิมทองคำไทยเนี่ยเคยทำจุดสูงสุดเมื่อ ยี่สิบสอง เมษายน หกแปด อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย ตอนนี้ขาดอีกเพียงแค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น